สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ ก็มีคนทวงถามมาเรื่องคลิปเยอะเนาะครับผมก็ดีพอดีติดภารกิจเนาะมันพอดีมีงานส่วนมีงานประจำอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็ขออภัยเนาะที่ล่าช้าเนาะกับตอบไลน์ตอบแชทลูกค้าก็ขออภัยครับผมกับที่ไม่ได้รับสายทั้งไม่ได้รับสายทั้ง ตอบไลน์ตอบแชทช้านะครับบางทีก็บางท่านก็ลืมเนาะครับน้องก็กราบขออภัยนะครับผมเนาะก็ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเนาะพี่ๆทุกท่านเนี่ย ใจแปดร้อยกว่าท่านเนาะที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องไฟหน่อยนึงเนาะกำลังหา สั่งของมาใหม่อยู่เกี่ยวกับเรื่อง ไฟเรื่องกับการไลฟ์เนาะครับผมเนาะกะว่าจะเอาแบบเห็นชัดๆเนาะ เห็นดีๆเนาะเดี๋ยวน้องกำลังจะสรรหามาอยู่ครับผมกำลังสั่งมาอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะดี ไหมเนาะครับผมเนาะก็ต้องมาลองกันครับผมไม่ลองไม่รู้เนาะก็กราบขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งแปดร้อยกว่าท่านเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณ แล้วก็กราบขอบพระคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนกันเข้ามาเนาะก็ถือว่าเป็น เทียบเท่าสายบุญอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าเงินส่วนหนึ่งก็เท่าที่น้องทำได้เนาะบางทีก็โอนให้เกจิอาจารย์หลายๆท่านเนาะอาจจะเป็นสิบบาทบ้างห้าบาทบ้างบางทีก็ร้อยหนึ่งบ้างนะครับก็แล้วแต่ตามกำลังนะครับแล้วแต่กำไรได้มากได้น้อยนะครับผมเนาะอันนี้น้องจะไม่ขาดนะครับเรื่องการโอนแล้วก็ มีโอกาสทำบุญทำทานแจกทานที่ไหนนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรตรงไหนนะครับที่ อันนี้ก็น้องก็ จะทำครับผมณตอนนี้น้องก็ เอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อ สมเด็จสมเก้าที่แตกที่หักนะครับผมก็ไม่เยอะครับก็ไม่เยอะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องค์เนาะแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกต่างหากเนาะที่เป็นองค์สมบูรณ์เนาะก็จะกะว่าจะไปไปถวายหลวงปู่ ที่อยู่ทาง แถวแถวบ้านผมนะครับก็เป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะซึ่งชื่อเสียงท่านก็ไม่โด่งดังเท่าไหร่เนาะก็จะเป็น ตามพื้นที่เนาะครับผมเนาะก็จะไปถวายท่านเพื่อให้ท่านสร้าง วัตถุมงคลรุ่นต่อไปแล้วก็ จะเอาไป บูรณะในวัดนะครับผมซึ่งตอนนี้หน้าฝนเนาะก็เริ่ม มีการดินมีการบางส่วนมีการทรุดนะครับแล้วก็กำโผกกำแพงมีการแตกหักเสียหายนะครับในการเนื่องจาก ดินทรุดนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ได้สร้างกำแพงไปแล้วนะครับผมเนาะก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไปถวายหลวงพ่อชนัยอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นมวลสารในการสร้างพระผงรุ่นต่อๆไปนะครับผมเนาะก็ ขอบคุณสำหรับสายบุญนะครับที่อุดหนุนน้องมานะครับผมเนาะ ก็กราบขอบคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับทางฝั่งอเมริกานะครับผมเนาะที่ สนับสนุนน้องเข้ามานะครับแล้วก็เสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋นะครับที่ สนับสนุนน้องเข้ามาครับผมเนาะก็หาของแจกของแถมมาให้ แจกแถมในช่องรายการน้องครับผมเนาะอันนี้ก็ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอยากติดต่อกับผมก็นี่ครับแอดไลน์นะครับผมเนาะสแกนถ้าสแกนไม่ได้ก็ค้นหาเบอร์โทรครับถ้าใครเล่นไลน์ไม่แข็งแรงนะครับเนาะเล่นโซเชียลไม่แข็งแรงก็จะเป็นโทรมาก็ได้ครับผมโทรมานะครับผมเนาะไลน์ผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับอันนี้ไลน์ผมนะครับผมเนาะอันนี้ไลน์น้องนะครับอันนี้ก็หมายเลขบัญชีเนาะก่อนโอนก่อนกดตกลงเงินจะออกจากบัญชีของท่านเนาะกรุณาเช็คชื่อนามสกุลครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนนะครับจะเป็นของธนาคารใดๆก็ตามเนาะขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะถึงจะโอนได้เนาะเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวน้องจะแจ้งไปในคลิปในไลฟ์สดอีกทีนึงบางทีน้องใกล้จะครบกำหนดแล้วเนาะครับเรื่องไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวน้องจะ หาวิธีหา น้องก็ไม่เคยไลฟ์สดที่ไหนมาก่อนหรอก <laughs> แต่จะไลฟ์สดใน YouTube นะครับถ้ารอมันครบนะครับวันนี้ก็ได้ชุดหลวง ปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับผมเนาะก็จะเป็นสมเด็จเนาะก็ได้ไม่เยอะครับก็ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ครับราคานะครับอาจราคาอาจจะมีสูงมีต่ำเนาะไม่เท่ากันอันนี้เป็นเมตเหรียญเมตตานะครับเหรียญเมตตานะครับ เหรียญเมตตาเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงอันนี้เจริญพรบนตัวนี้ เจริญโอ้นึกว่าหันไอ้ได้หันข้างเนาะ อันนี้เจริญพรบนสองเหรียญครับผมเนาะสองเหรียญก็ถือว่าราคาก็เริ่มขยับมาแล้วครับเจริญพรบนเนาะก็ต่างประเทศบุกบุกมาเยอะครับช่วงนี้เนาะช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้เห็น ท่าทีว่า หลายๆอย่างเนาะอาจจะราคาอาจจะขยับเพราะต่างประเทศบุกมาเยอะครับผมเนาะอันนี้ก็สมเด็จแจกทานหรือสมเด็จเปิดสวนสงฆ์นะครับเนาะนี่ครับสวยงามฝังตะกรุดนะครับรู้สึกว่าจะสร้างน้อยอันนี้ครับน้องไม่เคยลงคลิปนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น ใบเขาเรียกว่าใบอะไรใบเสมาเนาะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเนาะปีหกสี่ครับผมปีหกสี่ครับผมเนาะอันนี้เป็นเนื้ออัปปะก้านะครับสองเหรียญเนาะผมขออภัยเนาะพอดีไม่ได้ดูกล้องดูแต่พระเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมทีละเหรียญครับผมเอาเรามาชม เหรียญสมเด็จก่อนนะครับผมเนาะสมเด็จน้องก็เคยลงไปหลายๆคลิปเนาะแต่คลิปนี้จะเน้นเน้นเหรียญในเลื่อนสมณศักดิ์เพราะว่าน้องยังไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนเนาะครับผมเนาะ น้องยังไม่เคยลงเนาะครับผมเนาะ <laughs> ยังไม่เคยลงใน ในช่องน้องนะครับเพิ่งได้เข้ามือ ครับอันนี้จะเป็น ปั๊มมือนะครับปั๊มมือเนาะสำหรับ เหรียญสมเด็จแจกทานนะครับไอ้พระผงสมเด็จแจกทานอันนี้ปั๊มมืออาจจะไม่นี่ครับเนาะอาจจะดูไม่สวยงามครับแต่ว่ามวลสารครับเน้นมวลสารเน้นพุทธคุณครับผมเนาะเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับพวกเม็ดหลกเม็ดแร่ครับผมเนาะตะไบเงินตะไบทอง มีแม้แม้แต่ไอ้ผงพระธาตุหมื่นหินนะครับแล้วก็ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร พระผงศิลาแรงนะครับที่มวลสารที่สร้างพระผงศิลาแรงอันนี้จะออกแดงๆอีกหน่อยนึงนะครับพอดีไฟน้องออกเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ไฟน้องออกเหลืองๆ มันจะดูแบบ อันนี้หน่อยหนึ่งครับผมดูมวลสารครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับผมเนาะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับผม เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยสวยงามครับผมเนาะบางองค์ก็จะเห็นชัดบางองค์ก็จะไม่เห็นนะครับผมเนาะก็แล้วแต่ครับปั๊มปั๊มมือเนาะมันจะเป็นไปเขาเรียกว่าอะไร ปั๊มมือพิมพ์มือนะครับผมเนาะกดกดพิมพ์มือนะครับนี่ครับแล้วแต่มวลสารจะเขาเรียกว่าจะไป อันนี้กันอยู่ตรงไหนเนาะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ด ครับอันนี้ก็คร่าวๆเดี๋ยวคลิปจะยาว <laughs> อันนี้เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้เหรียญ เมตตานะครับเขาเรียกว่าเหรียญเมตตา เหรียญรูปไข่เมตตานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอายุวัฒนะหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่คนละองค์คนละองค์เนาะอันนี้จะเป็นเหรียญเมตตาเหรียญเมตตาครับผมเนาะเหรียญเมตตาอยู่ข้างบนนะครับ สวยๆครับนี่ครับเลขโค้ดนะครับรับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ไม่ต้องกลัวครับอันไหนปลอมนี่เดี๋ยวน้องจะแจ้งเองนะครับ <laughs> บางทีได้เข้ามือมือปลอมโอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อเปิดนะครับเนื้อเปิดจะสีสันครับจะออกลุ้งๆหน่อยๆออกลุ้งๆหน่อยๆนี่ครับเนาะ ขออภัยในไฟนะครับเดี๋ยวน้องจะปรับปรุงแก้ไขใหม่ครับผมเนาะเหรียญสวยๆแล้วข้างใน ข้างหลังครับจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร หนุมานเนาะครับถ้าหันหน้าอีกทางหนึ่งจะเป็นองคตนะครับผมเนาะจะเป็นองคตน้องก็งงๆสับสนนะครับผมเนาะพอดีไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับหางหางคดครับผมเนาะหางคดด้วยนะครับผมรู้สึกว่าสองสี่หกเจ็ดเจ็ดคดด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะครูบาอาจารย์ ผมยังเท่าที่ผมสัมผัสมาเนาะก็ยังไม่มีใครที่จะสร้างหนุมานองคตเนาะแม้แต่หลวงพ่อไฉนก็เลิกสักไปแล้วเนาะครับผมเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่า อันนี้จะเป็น หนุมานที่แรงนะครับถือว่าแรงอยู่เนาะครับว่าหลวงพ่อไฉนเคย เคยไอเอามาสักอยู่ตามเท่าที่น้องเคยถามนะแต่ว่าน่าน่าจะมีสักแต่ว่าต้องดูแบบคล้ายๆว่าดูคนนะครับดูคนนะครับถ้าว่าเรื่องเกี่ยวกับลายสักยันต์นะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าอันนี้หลวงปู่ศิลาท่านจะมาใส่ลังเหรียญนะครับก็จะมีองคตกับหนุมานนะครับหนุมานเจ็ดคดใช่ไหมหางเจ็ดคดครับก็ถือว่าแรงพอสมควรครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่าอะไรชุบข้างหลังเป็น เขียวๆนี่ไม่ใช่ว่าจะโดนน้ำมันโดนอะไรครับเป็นเป็นน้ำมันนะครับ <laughs> เป็นน้ำมันว่านโพงนะครับน้ำมันมหาเสน่ห์ว่านโพงเนาะไอ้ทางสายเหนียวนะครับว่านโพงก็สายเหนียวก็ได้มหาเสน่ห์ก็ได้ครับผมเนาะ นี่ครับเนาะถ้าแกะซองไปก็สามารถเอาเอาซองเก็บไว้เนาะเอามาป้าย คิ้วป้ายปากป้ายอันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับก็ได้ครับผมเนาะแล้วเหรียญไปใส่กรอบอย่าเช็ดออกนะครับอย่าเช็ดออกเพราะว่า มันเป็นน้ำมันว่านโพงนะครับเพราะรู้สึกว่าจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ ที่ทำน้ำมันว่านโพงใส่นะครับผมเอาใส่กับเหรียญเพราะว่าจะได้ option ไปในตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นสูตรต้นตำรับของหลวงปู่โดยตรงนะครับซึ่งทำยากมากครับเรื่องน้ำมันว่านโพงเรื่องเล่นเล่แปรธาตุหรือว่าการผสมสูตรมวลสารต่างๆนะครับผมเพื่อให้เป็นออกมาดีออกมา ออกมาแน่นออกมาเหนียวนะครับผมเพราะว่า จากการทำนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบ อันนี้นะครับ แต่ละอย่างแต่ละสูตรนี้ก็คือผ่าน หลวงปู่เคยบอกกล่าวไว้ว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีองค์เทวดานะครับ มาปกปักรักษา อยู่ ทุกๆเหรียญในของท่านที่ท่านทำมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ เจริญพรบนนะครับ เจริญพรบนครับผมเนาะเนื้อทองแดงออกลุ้งครับลุ้งสวยๆนะครับผมเนาะ ออกลุ้งเลยลุ้งธรรมชาตินะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูเป็นลุ้งธรรมชาตินะครับ ตัวเลขโค้ดตัวเลขนะครับนี่ ผิวนี่ครับมีเส้นเส้นเส้นอะไรครับผมเนาะ นี่ครับสวยงามครับผมสวยงาม สวยงามครับเนาะ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัวของแท้ครับผม <laughs> นี่ข้างหลังข้างหลังที่สำคัญข้างหลังจะมียันของหลวงปู่เนาะสำหรับใครที่ถามถึงผมนานแล้วเนาะกว่าจะได้มาก็ถือว่าหายากครับ แต่ราคายังไม่แรงนะครับ หลักร้อยอยู่ อันนี้ก็หลักร้อยอันนี้รู้สึกเท่าไหร่เนาะนี่ครับเนาะ รู้สึกราคาประมาณนี้ราคาเนาะครับผมเนาะ อันนี้เหรียญเมตตาละเมตตาก็เท่ากันครับผมเนาะ เมตตาเท่ากันครับผม ก็สวยงามแล้วก็เป็นยันเนาะที่อยู่ใน เหรียญเขาเรียกว่าอะไรเหรียญเหนือดวงเนาะที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่นะครับผมเนาะแล้วเป็น เจริญพรเนาะเป็นเหรียญสิริมงคลด้วยนะครับผมเนาะมันก็เลยสวยแล้วก็ดีครับผมเนาะดีเนาะซึ่งมีเคยมีประวัติประวัติและประสบการณ์นะครับ เคยมีคนเลี่ยมทองนะครับ เอาไปเลี่ยมทองแล้วก็ห้อยคอเนาะแล้วก็เผอิญกับเขาไปต่างจังหวัดนะครับผมเนาะกับเหรียญรุ่นนี้เนาะเข้าไปต่างจังหวัดแล้วก็ เกิดประสบการณ์ขโมยขึ้นบ้านนะครับ ขโมยขึ้นบ้านแล้วก็ แล้วก็ไปไอเขาเรียกว่าอะไรไปเห็น สร้อยคอสร้อยทองคำกับบวกกับเลี่ยม เหรียญเจริญพร เลี่ยมเหรียญเจริญพรของหลวงปู่นะครับผมเนาะเลี่ยมเหรียญเจริญพรของหลวงปู่โอ้ขออภัยเล็บเนาะโอ้เล็บดำตอนนี้ลืมสังเกตต้องขออภัยครับผมเนาะ <laughs> ในเล็บเนาะครับผมเนาะพอดีทำงานเพลินก็เลยเล็บไม่ได้ตัดนะครับ <laughs> ต้องขออภัยครับผมเนาะชี้แจงกันเข้ามาได้เนาะอันไหนติเตียนกันเข้ามาได้เนาะอันไหนที่ดูดีน้องจะทำแบบให้ดูดีให้ดูสวยงามมากที่สุดนะครับผมเนาะอันไหนผิดพลาดน้องก็กราบขออภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เนาะเคย มีคนเขา เอาไปเลี่ยมห้อยคอนะครับ แต่ว่าเขาเอาไว้บ้านนะครับเขาไปต่างจังหวัดประมาณห้าหรือเจ็ดวันเนี่ยก็หลายวันอยู่นะครับ ก็เกิดประสบการณ์ที่ว่าขโมยขึ้นบ้าน พอขึ้นบ้านไปเสร็จปุ๊บ เขาไปเห็นเหรียญรุ่นนี้แล้วก็สร้อยคอทองคำเนาะสร้อยทองเนาะถ้าเป็นผมผมก็เอาครับสร้อยทอง <laughs> ผมจะไม่มองอย่างอื่นนะครับผมเนาะบอกตรงๆนะครับ เป็นสร้อยทองนะครับ แล้วก็เขาก็เลยหยิบเอาสร้อยนั้นไปเลยนะครับเขาก็ห้อยคอเขาเลย เพราะว่าเขากะกะว่าจะหวังเอาอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับเขาก็ไม่ถือ เขาก็เอา เอานี่ห้อยคอเขาไว้เลยนะครับพอห้อยคอเสร็จผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะเพราะสถานการณ์ตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะครับ ก็พอเจ้าของบ้านกลับมานะครับ ก็ คนที่ ขโมยเนี่ยก็อยู่คอเขาก็เป็นสร้อยทองแล้วบวกกับเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่เลี่ยมกรอบทองนะครับอยู่บนคอเขาแล้วก็เป็นงงงงวยงวยนะครับเป็นเขาเรียกว่าณจังงัง <laughs> ไปนะครับเป็นงงงงวยงวยออกบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมออกบ้านไม่ได้เรี่ยวแรงไม่มีครับผมเรี่ยวแรงไม่มีนะครับผมเนาะเรี่ยวแรงไม่มีซึ่งก็เป็นปาฏิหาริย์แต่ไม่รู้ว่าเขา เข้าไปเอาตอนไหนนะครับผมเนาะซึ่งจากการสอบปากคำของตำรวจเนาะซึ่งตำรวจเขาให้มาอย่างนี้ว่าเขาได้กะว่าจะเอาทรัพย์สินไปขายเนาะเพื่อซื้อยานะครับแต่เขาก็เกิดบังเอิญว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นตอนไหนเหมือนกันเนาะเขาก็ตอบว่าเขาเป็นตอนไหนเหมือนกันอยู่ดีก็เบลอพอเบลอไปเบลอมาก็ฟื้นมาอีกทีนึงก็คือรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือนั่งอยู่บนโรงพักแล้วนะครับผมเนาะนั่งอยู่บนโรงพักแล้วก็ตำรวจ ล้อม ไว้นะครับแล้วก็รอสอบปากคำนะทั้งๆที่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็มาเห็นแบบยังเดินได้ยังยังมีชีวิตเนาะ <laughs> แต่ขาอ่อนเรี่ยวแรงไม่มีเนาะงงงงวยงวยแบบเหมือนคนไม่มีแรงนะครับผมเนาะไปแบบเหมือนคนบ้าเนาะครับผมเนาะเหมือนคนบ้าเนาะก็แจ้งตำรวจจับ มาเขาก็เลย เขาก็เลย อันนี้กันนะครับราคาก็เลย อัปเกรดมาอีกนะครับผมเนาะซึ่งก็หายากอยู่พอสมควรครับผมเนาะแล้วเป็นพิธีดีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งครับสำหรับเจริญพร เจริญพรบนนะครับแล้วเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหรียญชื่อชื่อเหรียญก็เป็นสิริมงคลนะครับผมเนาะ มาสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับนำเสนอนะครับเพราะว่าน้องยังไม่เคยลงนะครับอาจจะมีท่านอื่นลงไปแล้วเนาะโอ้สวยงามเงาแวบพระนอนกล่องพระนอนซองนะครับผมพระนอนซองครับผม พระนอนซองอันนี้ก็จะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนาะเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเนาะถ้าอ่านผิดก็ขอไปสร้างปีหกสี่นะครับผมเนาะ สร้างปีหกสี่นี่ครับ สองห้าหกสี่ครับผมเนาะ นี่ วัดป่าโพสีสะอาดครับผมเนาะ ก็จะเป็นใบเสมาสวยงามครับผมเนาะเสมาเลื่อนยศเนาะ เออเลื่อนสมณศักดิ์ล่ะ <laughs> โอ้ต้องขออภัยต้องขออภัยเนาะครับเนาะ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นลายเซ็นลายเซ็นหลวงปู่นะครับผมเนาะ ถ้าน้องตอบผิดก็ขออภัยครับผมเนาะรายละเอียดนะครับผิวตึงแน่นเปี้ยครับผมเนาะสวยงามอันนี้เป็นอัปปาก้าโอ้ผิวกระจกเงาเงาเลยครับนี่ครับเนาะเห็นแสงสะท้อนเลยครับผมเนาะ สวยงามครับใบหน้าหลวงปู่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเนาะ สวยงามครับตามเห็นนะครับเนาะสวยงามเนาะถ้าไม่ชัดยังไงก็แนะนำมาได้นะครับพอดีไฟน้องก็ไม่พร้อมนะครับแล้วมันสีสะท้อนเนาะมันเลี่ยมๆเนาะซองเลี่ยมๆ <laughs> ต้องขออภัยครับซองมันเลี่ยมๆครับผมเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับสังเกตเส้นเส้นเสี้ยนเส้นอะไรนะครับผมเนาะ ผิวข้างหลังก็อาจจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ว่าเส้นเสี้ยนคมชัดนะครับผมเนาะ ก็สังเกตนะครับนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าพัดยศนะครับพัดยศมีหมายเลขกำกับครับผมเนาะ นี่ครับ น่าจะฉลองนะครับฉลองไอการเลื่อนของหลวงปู่นะครับผมเนาะการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่นะครับผมเนาะก็เลย ทำถวายขึ้นมานะครับผมเนาะก็เป็น เป็น เหรียญที่ดีเหรียญหนึ่งที่ซึ่งน่าเก็บครับผมเพราะว่า เหรียญนี้ก็เป็นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนาะสำหรับ ข้าราชการนะครับหรือการทำงานนะครับผมเนาะ การทำงานที่ต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าไม่จำเป็นต้องเลื่อนขั้นครับก็เป็นกลายเป็นว่าคนเลื่อนขั้นในเลื่อนเงินเดือนนะครับเพิ่มฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับบางคนบางท่านทำมาสิบปียี่สิบปีเงินเดือนเพิ่มขึ้นทีละบาทสองบาทอะไรเงี้ยครับผมเนาะ ก็ เอาไปลองใช้ดูก็อาจจะขึ้นทีละสิบทีละห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ลองใช้ดูก็เคยมี เคยมีคนเอาไปใช้นะครับผมเนาะก็เลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็ถือก็ตรงตามชื่อเหรียญนะครับผมเนาะเอาไปใช้ในด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือว่าจะเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นนะครับก็บางคนก็ตำแหน่งเดิมนะครับแต่ว่า เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับจากเคยทำงานเดิมๆมาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนาะเงินเดือนก็ขยับอยู่พอพอสมควรแต่ก็ไม่มากนะครับผมเนาะพอเขาแขวนรุ่นนี้เขาก็เลยเกิดศรัทธาครับก็เลยเกิดศรัทธาก็กลายเป็นว่า ก็ มีกระแสร้อนแรงราคาแพงมาช่วงหนึ่งนะครับเนาะอาปาก้านี่ไปถึง สามพัน นะครับช่วงหนึ่งน้องบอกไว้ก่อนเลยอาปาก้านี่เคยไปถึง สามพัน อยู่นะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะลดถอยลงมาเพราะว่ามันมันมีเหตุการณ์อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าคือ อืมผมก็บ่อยากบอก <laughs> ก็ไม่อยากบอกเท่าไหร่นะก็คือช่วงปีนี้ภายในปีนี้ก็จะจะเป็นแบบเงียบๆเนาะแต่ปีหน้านี่ปีนี้ ปีนี้นี่มีคนบอกกล่าวเลยว่า ปีนี้คือปีเก็บของเหรียญหลวงปู่ครับไม่ว่าจะเหรียญไหนๆนะครับเก็บไว้ครับเก็บไว้ยึดไว้ให้แน่นเนาะไม่ว่าคุณจะหวังในกำไรในพาณิชย์หรืออะไรก็ตามนะครับหรือจะหวังพุทธคุณก็ตามนะครับเอา ปีนี้เนาะถ้ารอปีหน้าหลังปีหน้าปุ๊บนี่คือ ทุกเหรียญของหลวงปู่ครับผมเนาะก็จะราคาจะดีดขึ้นเนาะน้องบอกไว้เลยนะครับผมเนาะน้องบอกไว้เลยแต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้น้องน้องบอกแค่นี้เนาะครับน้องก็ไม่แน่เนาะรอปีหกสิบหกนะครับ นะครับ เพราะว่าแม้แต่ไหว้ ไหว้ครูหกสิบ ไหว้ครูหกสิบห้านี่ก็ยัง มีคนหมายตาเลยนะครับไอ้ต่างประเทศหมายตารอเพราะว่า จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอายุอายุวัฒนะเจ็ดสิบแปดนะครับเพราะว่าเขาว่าเลขดีเลขแปดโอ้นี่เลขสามหลักตัวนี้ นี่เลขสามหลักสวยๆครับผมเนาะ สวยๆครับเลื่อนสมณศักดิ์ นี่ครับอัปปากานี่ก็เงาเงาแวบเลยครับพระนอนกล่องนอนซองครับผมเนาะซีนเดิมครับซีนเดิมมาจากวัดเนาะไม่ต้องกลัวครับเนาะอันนี้ยังไม่มีปลอมเนาะเท่าที่น้องเห็นมาเนาะมีปลอมก็จะมี ดวงเศรษฐีเนาะครับเหนือดวงนะครับเหนือดวงก็มีปลอมนะครับผมเนาะเหนือดวงนะครับก็มีปลอมมาแล้วนะครับผมเนาะ ก็ ถ้าใครสนใจ อันนี้ก็ อันขออภัยครับผม <laughs> อันนี้ก็หลักร้อยเนาะพอดีอากาศเปลี่ยนแปลง เนาะพอดีผมเป็นภูมิแพ้ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นปรับเปลี่ยนไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ราคาหลักร้อยครับผมเนาะราคาหลักร้อย ราคาไม่สูงเนาะน้องได้มาถูกก็เลยแบ่งปันให้ถูกๆครับพี่เนาะบางคนก็เอาไปเก็บไว้ครับผมเอาไปเก็บไว้เนาะเอาไปเก็บไว้ก็ใช้ได้ อันนี้น้องตามจริงน้องได้ได้มาอย่างละ อย่างละห้าหกเหรียญนะครับเนาะอย่างละห้าหกเหรียญแม้แต่สมเด็จอืมแม้แต่สมเด็จก็ได้มา รู้สึกว่าสมเด็จได้มาหกนะครับ สมเด็จได้มาหกพอดีมีคน ตัดหน้าไปนะครับผมเนาะ <laughs> มีคนโทรมาถามก่อนรู้สึกว่า มีคนมาโทรมาถามแบบจังหวะพอดีนะครับ ก็คือปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะอันนี้น้องก็เหลือแค่นี้เลยครับผมเหลือแค่นี้เลยอย่างละห้านะครับ ขนาดอย่างละห้าหกเหรียญเนี่ยเนาะอันนี้รู้สึกว่าเอามาหกมั่งเหรียญเมตตาเอามาหกเหลือเหรียญเดียวนะครับ อันนี้เจริญพร เจริญพรนี่เหลือสองนะครับ อันนี้เหลือสองขนาด อันนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ มีคนมาทักมาถามก่อน เนาะก็เลยเขาเช่าไปนะครับ ก็เหลือสองนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่ามันน่าเก็บขนาดไหนเนาะ <laughs> ของหลวงปู่เพราะว่าไฟดับดี เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วเนาะน้องก็กราบขออภัยน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชมรับฟังน้องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวน้องจะติดตาม น้องจะเอามาให้ชมอีกเนาะครับผมมาเรื่อยๆเนาะสำหรับ พระอาจารย์โขงเนาะก็มีมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยว ผมจะเอามาให้ชมให้มาติดตามกันอีกครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณครับ